เอาละค่ะ วันนี้พร้อมนะคะ ไปดูกันในสไลด์เลยค่ะ เด็กๆอ่านค่ะ 1 2 3ขอเสียงดังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เก่งมากนะคะ การเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ซึ่งเด็กๆได้เรียนรู้กันไปแล้ว เมื่อวานนี้เป็น ชั่วโมงแรกนะคะ ซึ่งคุณครูนั้นได้นำเสนอในเรื่องของการนับเพิ่มทีละเท่าไหร่ลูก ทีละ10 ทีละ10นะคะ ไหนลองทบทวน ยกนิ้วมือขึ้นมาค่ะ ยกนิ้วมือ ยกมือของเรา ไหนลองกำสิคะกำ กำ กำก่อน แบ กำ แบ กำ กำ แบ เอาละค่ะ ต่อไปยกนิ้วของเราขึ้นมาทีละ1นิ้วนะคะ ให้นับเพิ่มทีละ10 สมมติว่า1นิ้วนะคะ เท่ากับ10นะคะพร้อมค่ะ 1 2 3กี่สิบเป็น100คะ กี่สิบเป็น100กี่สิบนะ10 10 10 10ครั้งเท่ากับ100นะคะ เราไปดูภาพที่แสดง พร้อมหรือยังเอ่ย เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เราทบทวนความรู้เดิมของเรานะคะ จากภาพที่แสดงในด็อกิเมนต์ค่ะ คุณครูมีไม้มัดกี่สิบคะ ให้ดูภาพนะคะ ภาพไม้มัดกี่สิบเอ่ย กี่สิบคะ เอาตอบพร้อมกัน ตอบพร้อมกัน1 10 1 10 1 10ในที่นี้ก็คือสออีบอ10นำไม้ มีจำนวนทั้งหมด10อัน มามัดรวมกันเห็นไหมคะ เป็นภาพมัดไม้นะคะ เอามามัดรวมกัน เท่ากับ1 10ถ้าคุณครูเพิ่มอีก10เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ้าวนับเพิ่มอีก10เป็น2 10หรือ20นั่นเองนะคะ นับเพิ่มอีก10เป็น โอ้ไม่มีเสียงเลยวันนี้ห้องนี้หมดแรง สู้ปลายทางเขาไม่ได้นะคะเขาเสียงดังมากเลยนะคะนับเพิ่มอีก10เป็น เก่งมากนับเพิ่มอีก10เป็น50ต่อไปค่ะลูกนับเพิ่มอีก10 60นับเพิ่มอีก10เป็น70นับเพิ่มอีก10เป็น80ขอเสียงปลายทางด้วยนะคะนับเพิ่มอีก10เป็น นับเพิ่มอีก10เป็นเท่าไหร่คะ เป็น100นั่นก็คือ10 10ครั้งนะคะ10 1ครั้งเท่ากับ1 10 12ครั้งเท่ากับ20 13ครั้งเท่ากับ30 14ครั้งเท่ากับ40 15ครั้งเท่ากับ50 16ครั้งเท่ากับ60 17ครั้งเท่ากับ18ครั้งเท่ากับ19ครั้งเท่ากับ เยี่ยมมากเลย10 10ครั้งเท่ากับ100เอาปรบมือให้กับกลุ่มที่1ค่ะรับคะแนนไปเลยกลุ่มที่1คนละ 5,000 คะแนน กลุ่มที่2นี่อาจจะเป็น zero ร้องไห้นะคะร้องไห้ร้องไห้หรือเปล่าคะ ร้องไห้หรือเปล่าคะ ไม่ร้องนะคะไม่ร้องเอาละค่ะเรามาทบทวนเรื่องจำนวนนะคะจำนวนคืออะไรคะไหนใครตอบได้คุณครูมีรางวัลนะคะจำนวนคืออะไร จำนวนคืออะไร จำนวน ก็คือตัวเลขนะคะ ใช้สำหรับบอกอะไรเราได้บ้าง จำนวนใช้บอกอะไรคะ จำนวนใช้บอกอะไรลูก จำนวนใช้บอก ไม่ใช่ จำนวนไม่ใช่ จำนวนใช้บอกอะไร ปรบมือให้น้องเชอแตมค่ะน่ารักมากขอเสียงหวานๆจากน้องเชอแตมนะคะจำนวน ใช้บอกอะไรลูก
สิ่งของที่มีอยู่รอบตัว
กลุ่มที่หนึ่งตอบพร้อมกันจำนวนใช้บอก
สิ่งของที่
ปลายท
มีอยู่รอบตัว
งๆตอบพร้อมกันนะคะจำนวนใช้บอก
สิ่งของที่มีอยู่รอบตัว
จำนวนใช้บอกสิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรา ตัวเลขก็คือสัญลักษณ์ที่เราใช้เขียนแทน จำนวนของสิ่งของที่เรานับว่ามีอยู่เท่าไหร่นะคะเราไปดูในเรื่องของจำนวนใช้บอกสิ่งของวันนี้มีของจริงมาให้ดูนะคะ คุณครูมีขนม มีขนมอยู่เท่าไหร่คะจำนวนค่ะ ไปดูใน document เลยค่ะคุณครูมีขนม แสดงจำนวนนับเท่าไหร่คะ2 อัน เห็นไหมคะ จำนวนใช้บอกสิ่งของก็คือคุณครูมีสิ่งของที่ปรากฏ ก็คือขนม2อันเราสามารถเขียนแทน ด้วยตัวเลขนะคะตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ นั่นก็คือ2ไหนใครเขียน2ฮินดูอารบิกได้บ้าง2ไทย ไหนสะกดคำว่า2พร้อมๆกันสอง2เห็นไหมคะยากไหม ไม่ยากเพราะฉะนั้นเด็กๆทั้งต้นทางและปลายทางต้องแยกแยะให้ออกนะคะว่าจำนวนกับตัวเลขคืออะไรนะคะเอาละค่ะต่อไปมีภาพของจริงนะคะคุณครูขออนุญาตนะคะนำออกนะคะเอาละค่ะ เป็นของสวยๆงามๆอะไรคะเป็นอะไรคะไปดูกันเลยค่ะเป็นของใช้ของคุณครูที่คุณครูใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำมานับ จำนวนได้หรือบอกจำนวนได้ คุณครูมีกระเป๋า กี่ใบคะ1ใบใช้สัญลักษณ์ก็คือตัวเลขเขียนแทนได้หรือไม่ เลขอะไรคะ เลข1ไม่ว่าจะเป็นเลข1ฮินดูอาราบิกเลข1ไทยไหนลองสะกดคำว่า1พร้อมๆกันค่ะ เก่งมากเห็นไหมคะนักเรียนน่ารักตอบถูกทุกคนเลยต่อไปนะคะต่อไป ก็เป็นสิ่งของเครื่องใช้ของคุณครูอีกเช่นเดียวกันคืออะไรลูก ที่หนีบผม คุณครูมีกี่อันคะเนี่ย1อันจริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะ เอาละค่ะต่อไปค่ะภาพที่แสดงนะคะไปดูกันต่อเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพของ ถุงนะคะถุงทองมีไว้ใส่อะไรคะถุงทอง มีไว้ใส่ ก็มีไว้ใส่ทองถุงทอง ถุงเงินก็มีไว้ใส่เงินเอาใส่อะไรก็ได้นะคะจิปาถะจิปาถะต่อไปค่ะถุงทองคุณครูบอกเลยว่ามีไว้ใส่ทองคุณครูมีถุงกี่ถุงนะคะ1ถุงที่แสดงจำนวนต่อไปค่ะคุณครูมีอะไรอีกลูก อะไรคะ อะไรนะคะ มีกล่องเห็นไหมคะกล่องบรรจุสิ่งของใส่ลงไปจริงๆแล้วในกล่องนี้มีนะมีของดีนะคะมีของดีด้วยมีอะไรเอ่ยไปดูกันเลยค่ะมีอะไรคะ มีพระอีกกี่องค์คะ1องค์เห็นไหมคะมีพระอีก1องค์นะคะต่อไปค่ะเป็นของสวยงามอีกแล้วนั่นก็คืออะไรนะ อะไรคะอะไรนะคะ มีสร้อยสวยๆเห็นไหมคะใช้บอกจำนวนคุณครูมีสร้อยกี่เส้นนะตอนเนี้ย1เส้นเห็นไหมคะแล้วคุณครูยังมีของใช้มากมายเยอะแยะนะคะใช้บอกจำนวนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนเราใช้บอกอะไรคะ บอกสิ่งของนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็บอก จำนวนของคนก็ได้สัตว์ก็ได้พืชได้ไหมคะได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะน่ารักมากอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะจริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะลูกมีมากกว่านี้เมื่อพร้อมแล้วค่ะเราไปดูกัน การเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก